สวัสดีครับทุกคนเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นในฝั่งเกาหลีใต้แบบมหาศาลเลยจำกันได้ไหมก่อนหน้านั้น มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า Blackpink กำลังจะ collab กัน X กันกับ Tamagotchi นะครับก็เกิดกระแสว่าเออกระแสนี้เริ่มต้นจากลิซ่าหรือเปล่านะ เพราะว่าลิซ่านั้นก็เล่นมาตั้งแต่ช่วงกลางปี 2025 แล้ว ตัว Tamagotchi ที่ X กันกับ Blackpink นะครับเขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 23 ธันวาหรือว่าวันนี้ถ้าหากเป็นเวลาเกาหลีใต้ก็จะประมาณ 2 โมง บ้านเราก็จะน่าประมาณเที่ยงตรงนะครับ ก็รอดูกันได้เลย แต่สิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนั่นก็คือ เมื่อ 4 วันก่อนหน้านี้account ของเกาหลีใต้นะครับอย่าง Seoul South Korea เขาได้มีการลงรูป mock up นะครับแบบว่าออกมาประกาศการ collab กัน ระหว่าง Tamagotchi และ Blackpink ซึ่งเป็นตัว Tamagotchi น่าจะเป็นตัว mock up นะครับ เอามาให้ดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ก็เป็น feel สีชมพูดำเลย แล้วก็มีตัวตุ๊กตานะครับ เป็น member ทั้ง 4 คนอยู่ตรงหน้าจอ ตัว mock up นี่แหละที่เกิดเป็นประเด็นเกิดเป็นปัญหาตอนแรกเราเห็นเราก็เออ CG หรือเปล่า AI หรือเปล่า หรือว่าเป็นภาพตัดต่อ แต่พอดูไปดูมาแล้วมันก็เป็น Account ที่มีอยู่จริงผู้ติดตามตั้ง 1.6 ล้านเลยนะทุกคน สิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันนั่นก็คือชื่อ member ที่สกรีนลงไปในตัว body ของ Tamagotchi แน่นอนอยู่แล้วว่าก็ต้องมีจีซูเจนนี่โรเซ่ลิซ่านะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือ ไม่มีชื่อของลิซ่าทุกคนกลายเป็นจีซูเจนนี่โรเซ่แล้วก็โรเซ่เท่านั้นเลย ตอนแรกที่เราเห็นเราก็เอออาจจะเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่านะ แต่มันอยู่ใน account ที่มีคน follow มากกว่า 1.6 ล้าน มันต้องไม่ใช่คนที่สร้างขึ้นมาเพื่อเอามาทำเป็น fake news หรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ใน account ระดับนี้เลย ตอนนี้ก็เกิดการพูดถึงแล้วก็การออกมาโจมตีนะครับว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่มีชื่อของลิซ่าทั้งที่เป็นของ Blackpink Blackpink มี member ชื่อลิซ่านะทุกคนรู้ไหม ลากยาวจนไปถึงอยากต้องการคำตอบจากทาง South Korea นะครับ ที่ทำไมถึงเอารูปนี้ขึ้น และทำไมถึงไม่ตรวจสอบความถูกต้องก่อนก่อนที่จะโพสต์ลง การทำแบบนี้มันทำให้เกิดการขัดแย้งขึ้นได้นะ คุณรู้หรือเปล่า รวมไปถึงการต้องการคำตอบว่าทำไม ถ้าหากว่าตัวนี้เป็นชิ้นงานจริง ๆ ที่จะถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการในวันที่ 23 แสดงว่าตัวทามากอจิก็จะไม่มีชื่อของลิซ่าใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ คุณเตรียมตัวตอบคำถามกับสื่อแล้วก็ประชาชนทั่วทั้งโลกได้เลยว่าทำไมถึงไม่มีชื่อของลิซ่าแบล็คพิงค์อยู่ในนั้น ทำไมถึงกลายเป็นชื่อของโรเซ่ทั้งสองคน กลุ่มของโรเซ่เขาก็ออกมาพูดถึงกันนะว่าทำไมถึงมีชื่อของโรเซ่ทั้งสองคนทำไมมีชื่อแค่ main เขา แล้วลิซ่าล่ะ อีกคนหนึ่งที่เป็น member ของ Blackpink อยู่ไหนลิลลี่เกาหลีใต้ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการ ตัดไปเลยว่า Blackpink มีแค่ 3 คนเท่านั้นนะ ดูยังไงยังไงมันก็ออกมาเป็น way นี้เท่านั้นจริงๆ เอาเป็นว่ามารอดูตอนเที่ยงของวันนี้ดีกว่า ตอนที่เขาปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการ จะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขไหม หรือว่าตัวนี้เป็นแค่ mock up เฉยๆ แล้วมีข้อผิดพลาด แต่ว่ามันโพสต์ลงไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย หรือว่าอะไรยังไง แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้คือไม่พอใจกันมากเลยที่ไม่มีชื่อของลิซ่าอยู่ใน Blackpink X กันกับ Tamagotchi